เอาสวัสดีครับพี่น้องป้อปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมสำหรับวันนี้เนาะเราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับวันนี้มีพี่น้องจากบ้านโขงใหญ่ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย
ว่าทั้งอีกเข้าก็ได้
จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับมื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งพันธุ์ข้าวอยู่แฮปปี้การเกษตร แต่ว่าเพิ่นบ่ทันตัดสินใจเด้ว่าสิเอาข้าวสายพันธุ์ใดนะครับในฤดูกาลนาปังรอบที่2นะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงมาพบกับอ้ายกับเอื้อยเพิ่นครับผมเอาสวัสดีครับอ้ายเอื้อยครับสวัสดีครับดีครับผมดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
อ่า อยู่บ้านโขงใหญ่เนาะ
จ้า
เอาบาดนี้ก่อนหน้านั้นไปอยู่ร้านนะครับบ่เพิ่นบ่ทันตัดสินใจเนาะว่าสิเอาข้าวสายพันธุ์ใดบัดนี้เฮาก็เลยมาเบิ่งว่ากข107อยู่โคกหนองนาท่ามเฮานี่เป็นไดเนี่ยจากการที่คุณเอื้อยคุณอ้ายเบิ่งเบื้องต้นนี่เป็นจังไดแน่นี่
งามคักอีหลี เอ้ยเฮ็ดอยู่หน้าก็ให้มันงามจังซี่เด้
ลัก ษณะของเขา
อ
สิเป็น ลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดี แล้วก็ฮวงใหญ่ฮวงยาวสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
อืม
โดยวิธีการนี่ ใส่วิธีการดำเอาเนี่ยดำเอานี่ดำกีบสองกีบวันต่อดำกีบสองกีบ
โอ้นี่แพน
มันแพ้ดีมันมา
แพ้ดีจ้านาย เอาบัดนี้นอกจากเขาเบิ่งตรงนี้บัดนี้สิผ้าอ้ายผ้าเอื้อยเพิ่นไปเบิ่งหม่องมันที่ดกก็นี่มันเถอะเอาไปเลยครับพี่น้องครับผม
โอ้ยแต่ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แล้วงามแล้ว
เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่ผ้าอ้ายไส้กับเอื้อยเพิ่นเนาะ ได้พากันย่างอ้อมหน้านี่นะครับกข107นะครับของเฮาเป็นจังไดเนี่ยอ้าย เอื้อย
งามคักงามคัก
คำว่างามนี่คือนี่ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนี่
งามห่วงไงพ่อ
นี่
ห่วงกะใหญ่
ให้พี่น้องนี่ เบิ่งนี่ลักษณะของฮวงรวงใหญ่รวงยาว
ห่วงน่ะ ห่วงกะใหญ่ห่วงน่ะ ห่วงเงาซื้อไปเราบ่ผิดหวัง
บาดที่นี่ ก็เลยตัดสินใจว่าสิเอาตัวนี้แหละเนาะ
โอ้ยสะอ่อนหลาย
แม่นแล้ว
เอานี่ครับผมพี่น้องครับนี่เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่พี่น้องนะครับทางบ้านโขงใหญ่เนาะ เพิ่นได้มีโอกาสนะครับได้ไปเบิ่งแปลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เพิ่นเลยตัดสินใจ ในการสิเอาไปเลยครับตอนนี้กข107นะครับเราอยากสิสอบถามคุณพี่เพิ่นทั้งสองเนาะ เอาบัดนี้อยากสิสอบถามคุณเอื้อยคุณอายว่า หน้าจักไร
น่าเกลียดไป
7 ไร มื้อนี้เอาไปจักกระสอบ
แปด
8 กระสอบอาทวานแบบ หนาเลยตอนนี้
หวานหนาเลย
บ่อยาก บ่อยากตาม
บ่อยากสามเนาะ
<laughs> หวานเหยียบว่าจะซ้ำ
วานแบบบ่อยากตามเพื่อนกเพื่อหนูนำ
ซึ่งปกติพ่อพี่น้องครับ ปกติแล้วนี่1 ไร่ต่อ1กระสอบคือ25 กิโลแต่ว่าคุณพี่เพิ่นเอาไปนี่กับประมาณ
คือเที่ยวานเป็น คือเที่ยวานเป็น 10หมดแล้ว
30 กิโลกรัมต่อไร่เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมพี่น้องเหลืออยู่บ่กี่กระสอบเด้อกข107ของเรานะครับ สายพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวนะครับ สายพันธุ์ล่าสุดที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ ในฤดูกาลนาปังรอบนี้นะครับ แน่นอนเลยอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้ทำการทดลองนะครับ เอาไปทำการเพาะปลูกเนาะ เอา สำหรับท่านใดที่มีความสนใจสอบถามกันเข้ามา รวมไปจนถึงนะครับผมเรื่องของการสั่งจองกันเข้ามานะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับเนาะ กข 107 ครับ เหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะครับผม